ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อผีเล็งพลัสโรวิชตัวแทนระยะยาวของกาเซมิโร่และก็อูกาสเต้นะเมื่องานนี้กองกลางคนใหม่แมนยูนะครับผมได้เพิ่มชื่ออเล็กซานดราพลัสโควิชกองกลางดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาในลิสต์เป้าหมายเสริมทัพตำแหน่งกองกลางเพื่อที่จะเป็นตัวแทนในระยะยาวของไม่ว่าจะเป็นทั้งกาเซมิโร่และก็มาเนเอลอูกาสเต้มิดฟิลด์ดาวรุ่งพรสวรรค์ของเสือใต้เองก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจที่อาริอันส์อารีนาแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงมากในแดนกลางของทีมในครั้งนี้ก็ตามที สถานการณ์นี้ทำให้แมนยูเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเผื่อว่าพาสโบรวิชนั้นจะตัดสินใจมองหาทางในการย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามเป็นกำลังหลักที่มากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามในตอนนี้ดูเหมือนว่าปีศาจแดงอาจจะต้องเจองานที่หนักในการคว้าตัวนักเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้เนื่องจากว่ามีการรายงานข่าวบอกว่าบาเยิร์นตั้งค่าตัวไว้สูงถึงประมาณ 80 ล้านยูโรหากว่าจะปล่อยเขาออกจากทางทีมไปโดยแมนยูจำเป็นจะต้องเสริมผู้เล่นหน้าใหม่ในแดนกลางอย่างเร่งด่วนและก็พาสโวรวิชเองนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ตอบโจทย์อย่างยิ่งในครั้งนี้แหล่งข่าวรายหนึ่งก็เปิดเผยบอกว่าแมนยูก็มองนะฮะพาสโวรวิชเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะเข้ามาแทนที่กาเซมิโร่และก็ยังคงมองว่ามาเดลอูกาสเต้ก็ไม่ใช่ตัวเลือกในระยะยาวการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมไม่น่าจะเกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมได้แต่เขาก็เป็นคนที่ต้องจับตาดูในช่วงซัมเมอร์หน้านอกจากนี้แล้วยังมีชื่ออื่นๆที่อยู่ในข่ายของความสนใจของแมนยูอย่างเช่นคาร์ลอส บาเดบาของไบรตันและก็อดัมบอยตันของทางฝั่งคริสตัลพาเลซเป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอีกหนึ่งคนที่ทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นเรียกว่าสนใจจะมาแทนที่คาเซมิโร่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกะมาแย่รังแตนหรือเปล่าไหมหรือว่าจะมาข่มขวัญกันแน่ไบรตันขุดอดีตบุกชนะแมนยูตามรอยลิเวอร์พูลขิงสกอร์ 7-0 ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะโดยเรียกว่างานนี้แย่ก่อนเตะนะฮะความเคลื่อนไหวก่อนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 นัดที่ 9 ของทัพปีศาจแดงแมนยูทีมอันดับที่ 9 เตรียมที่จะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันอันดับ 10 เริ่มแบทเทิลในวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมเวลา 23:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยสถิติการพบกันฤดูกาลที่ผ่านมาของแมนยูแพ้ไปทั้งหมดนะฮะไปกลับโดยที่นัดแรกไบรตันชนะที่บ้าน 2-1 ก่อนจะบุกมาชนะที่นี่อีก 3-1 และก็ย้อนไปถึง 5 เกมหลังแมนยูชนะแค่เกมเดียวที่เหลือแพ้ทั้งหมดในครั้งนี้ล่าสุดนั้นไบรตันก็ได้ออกมาย้อนอดีตถึง ขิงแมนยูบอกว่า 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาไบรตันบุกเอาชนะแมนยูได้ 3 ครั้ง วันที่ 7 เดือน 8 2022 เกมพรีเมียร์ลีกแมนยูแพ้ไบรตันไป 1-2 16 เดือน 9 2023 เกมพรีเมียร์ลีกแมนยูแพ้ไบรตัน 1-3 และก็ 19 เดือน 1 2025 พรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูแพ้ไบรตัน 1-3 เช่นกัน ก่อนที่แฟนแมนยูจะมาตอบว่านัดก่อนหงแดงก็ทำแบบนี้นั่นแหละครับ และโพสต์ภาพสกอร์ถล่มแมนยู 7-0 ในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ 2 ปีก่อน บทสรุปของเกมนั้นคือหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้แมนยูปราชัย4นัดติดต่อกันรวมทุกรายการทันทีเป็นแต่ว่างานนี้เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมลูกกลมๆอะไรก็เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ขอเซอร์ไพรส์มากเลยนะ เมื่อเชสโก้เปิดเผยชื่อแข้งแมนยูที่คอยช่วยตนในการปรับตัวกลับมาด้านของฝั่งผีแดงเรียกว่างานนี้เบนจามินเชสโก้กองหน้าทีมชาติสโลวาเนียของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดเผยเจโก้ดาโรดแบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมคือคนที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำกับตนในการปรับตัวกับปีศาจแดงตั้งแต่วันแรกที่ตนย้ายเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเชสโก้ได้กล่าวบอกว่าผมเป็นคนที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดและก็ดาโรดเองนั้นก็เป็นคนแบบนั้นเขาช่วยผมหลายเรื่องเลยนะการเริ่มต้นมักจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่เสมอคุณต้องพยายามเชื่อมต่อกับคนอื่นเขามันต้องใช้เวลาแต่เขา ก้าวเข้ามาในช่วงวันแรกๆเนี่ยและค่อยให้คำแนะนำในครั้งนี้ได้ดีเลยสำหรับเชสโก้ย้ายจากแอร์เบไลซิกมาอยู่กับพนักงานฝั่งแมนยูช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวม add-on อยู่ที่ประมาณ 85 ล้านยูโรคือประมาณ 3,226 ล้านบาททำไปแล้วมากถึง 2 ประตูจากการลงเล่น 9 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าตอบแทนบุญคุณซะหน่อยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรในเกมในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเป้าหมายชัดเจนนะบรูโน่ยืนยันหวังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกกับพนักงานของฝั่งแมนยูในครั้งนี้โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพเลือดฝอยทองคงย้ำชัดหวังว่าจะพาแมนยู คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกระบุที่ผ่านมายังคงไม่สามารถจะนำความสำเร็จมาสู่สโมสรในครั้งนี้เพิ่มเติมได้โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูยืนยันว่าตนเองนั้นยังคงมีเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับต้นสังกัดก่อนที่จะลงเล่นให้กับทางทีมเป็นนัดที่ 300 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคมนี้ทั้งนี้กัปตันบรูโน่เองซึ่งย้ายมาจากคณะของสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2020 ปัจจุบันก็มีสถิติในการทำไปถึง 100 ประตูกับอีก 87 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 299 นัดให้กับแมนยูโดยคว้าแชมป์ FA คัพและก็คาราบาวคัพร่วมกับทีมอย่างละ 1 สมัย ซึ่งเจ้าตัวมองว่ามันยังคงไม่เพียงพอสำหรับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างทางด้านของทัพปีศาจแดงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ทุกคนเองก็รู้ดีนะว่าเป้าหมายของผมคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสในวัย 31 ปีได้กล่าว ผมเองนั้นยังไม่สามารถที่จะนำความสำเร็จมาคู่ควรกับสโมสรแห่งนี้ รวมถึงความสำเร็จที่ผมตั้งไว้ในใจตอนที่เซ็นเตอร์เซ็นสัญญามาที่นี่ ดังนั้นเป้าหมายของผมจึงมีความชัดเจนในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ ก็เป็นว่างานนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสขอพูดหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงมาโกสโรโฮอดีตแข้งแมนยูกระโดดแย่งมงกับคู่แข่ง แต่ว่าดันศอกไปโดนเพื่อนร่วมทีมจนขากรรไกรหักในครั้งนั้นเรียกว่างานนี้มาโกสโรโฮนะผมอดีตทางด้านของฝั่งกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินากระโดดแย่งมงกับคู่แข่ง แต่ว่าศอกไปโดนเพื่อนร่วมทีมจนขากรรไกรหัก โดยศึกโกปาลิเบอร์ตาดอเรสรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาฟลาเมงโกยอดทีมแห่งบราซิลเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบก่อน หลังจากที่เปิดบ้านเฉือนราซิ่งคลับจากอาร์เจนไป 1-0 ซึ่งช่วงทเวลาบาดเจ็บของเกมดังกล่าวมีจังหวะที่มาโกสโรโฮเซนเตอร์แบ็กของบราซิ่งคลับเองซึ่งเคยค้าแข่งกับทางด้านของฝั่งแมนยูมาก่อนในช่วงปี 2014 ถึง 2021 กระโดดนะฮะแย่งลูกกลางอากาศกับคู่แข่ง แต่ปรากฏว่าศอกพี่แกนั้นแข็งมากเลยนะฮะไปดันเข้าที่หน้าซานเดโกโซชาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งมาด้านหลังเต็มๆจนตาบวมเลือดกำเดาไหล ก่อนที่หลังจบเกมจะทราบว่าโชซ่าเนี่ยบาดเจ็บหนักถึงขั้นขากรรไกรหัก โดยซานติเอโก โซชานั้นถูกส่งตัวนะฮะไปยังศูนย์การแพทย์ เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อทำการตรวจ โดยนักเตะยังคงอยู่ภายใต้อาการสังเกตอาการและก็ได้รับการปล่อยตัวแล้ว ซึ่งเขามีภาวะโพรงไซนัสขากรรไกรบนด้านขวาหัก เขาจะได้รับการประเมินโดยศัลยแพทย์ด้านใบหน้าและขากรรไกรที่บัวโนสไอเรสเพื่อจะพิจารณาทางเลือกในการรักษาที่เหมาะสมในครั้งนี้สำหรับมาโกสโรโฮนะฮะลงเล่นในกับสนามกับแมนยู 122 นัดคว้าแชมป์ FA คัพ ลีกคัพและก็ยูโรปาลีกกับปีศาจแดงอย่างละ1สมัย และในที่ในนามทีมชาติอาร์เจนตินาเองก็เป็นแนวรับตัวหลักของทีมชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โอ้โห เป็นได้ว่างานนี้ใครกล้าปะทะพี่แกนะฮะ เป็นอันต้องไม่น่าหัก ปากฟันหักหรือว่ากรามหักแบบนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงมังนี้ต้องตัวท็อปอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเฮสกีชี้บราเมนยังคงไม่ตอบโจทย์โกผีนะ เมื่อเอมิลเฮสกีอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลออกมาเตือนแมนยูว่าเซนเนอร์บราเมนยังไม่ใช่คำตอบในระยะยาวสำหรับปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูของพวกเขา โดยมือกาวทีมชาติเบลเยียมในรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ย้ายมาร่วมทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์จากรอยัลอันเวิร์ฟภายหลังจากที่ลงสนามประเดิมนะฮะให้กับทางด้านของแมนยูไปแล้วมากถึง 2 นัด พร้อมฟอร์มมันยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าเฮสกีจะยังคงไม่เชื่อว่าบราเมนคือนายทวารคนที่ใช่ในระยะยาวสำหรับทางด้านของปีศาจแดง และเขาเชื่อว่ายังคงมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าในครั้งนี้อยู่อย่างแน่นอน ผมยังคงเชื่อว่าแมนยูนั้นจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงเดือนมกราคม แม้ว่าเซนเนอร์ลัมเมนนั้นจะเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามที เขาได้กล่าวกับทางด้านของเบดเบรนได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ